สวัสดีครับท่านยินดีต้อนรับกลับสู่เกม World of Tanks นะครับโลกแห่งรถถังโดยผมบารอนนี่คนเดิมครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาเล่นรถถังคันนี้เลยครับ Rhm B WT นะครับนี่แค่ชื่อย่อนะมันก็ยาวแล้วนะครับชื่อเต็มก็คือ Real Metal Basic Waffle Tracker นะครับยาวโคตรๆนะครับผมจะเรียกมันว่า Mr.B เฉยๆละกันนะครับก่อนที่เราจะไปลงเล่นกันนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิป World of Tanks ของผมนะครับถ้าชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป World of Tanks ต่อไปด้วยนะครับและถ้าใครเพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะอย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิป World of Tanks ใหม่ๆได้นะครับพูดกันสักนิดนึงแล้วกันเกี่ยวกับเจ้ารถคันนี้นะครับรถคันนี้เนี่ยเป็นรถคันหนึ่งที่มีท่านผู้ชมขอเข้ามานะนั่นแหละก็เลยมาเล่นให้ดูนะครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือมีท่านผู้ชมหลายท่านนะครับที่ขอรถถังต่างๆให้ผมเล่นเนี่ย และ คือผมไม่มีนะครับจริงๆผมก็เคยบอกไปแล้วแหละว่าผมมีรถถังอะไรบ้างนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรอาจจะไม่ได้ดูคลิปตอนที่ผมบอกนะครับหรืออาจจะไม่ได้ฟังหรืออาจจะอะไรสักอย่างเนาะไม่ว่ากันฮะเอาอย่างนี้ละกันนะครับถ้าฟังคลิปนี้อยู่นะถ้ารถที่ผมไม่มีนะครับและท่านผู้ชมขอเข้ามาผมก็จะไม่เล่นนะครับไม่มีก็คือไม่เล่นนะครับเพราะไม่รู้จะเอามาจากไหนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไป ดูสเปคคร่าวๆของเจ้า Mr.B คันนี้ก่อนสักนิดหนึ่งละกันนะครับโอเคครับเรามาพูดถึงเรื่องปืนของ Mr.B นะครับมีปืนขนาด 12.8 เซนติเมตรนะครับ damage เนี่ย490นะครับเจาะเกราะ246นะครับแล้วก็ปืนขนาด15เซนติเมตรนะครับ damage 750 เจาะเกราะเพียงแค่215นะครับกระสุน AP สำหรับปืนยาวนะครับปืนสั้นนะครับจะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับก็คือสั้นๆป้อมๆนั่นเองแต่คลิปนี้นะครับผมจะเล่นปืนยาวอย่างเดียวนะครับผมไม่เล่นปืนสั้น นะจริงๆปืนยาวกับปืนสั้นเนี่ยมันไม่อาจจะไม่เรียกว่าเป็นปืนสต็อกกับปืน top นะมันเป็นสไตล์การเล่นมากกว่านะครับว่าเราชอบแบบ reload ไวยิงแม่นหรือแรงแต่ reload ช้านะครับโอเคเรามาดูความเร็วครับผม ความเร็วเนี่ยไปด้านหน้า25นะครับ ก็ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะสำหรับรถคันเล็กๆแบบนี้นะครับแต่ถอยหลังเนี่ย12ส่วนเรื่องเกราะช่างมันนะ ใครสนนะมันไม่มีเกราะครับคันนี้ไม่มีเกราะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปลงสู่สนามรบกันเลยครับกับ Mr.B คันนี้ครับผม Let's go เอาละครับมาเริ่มกันเลยครับ ได้ด่านเปิดโล่งแบบนี้ด้วยว้าว what <laughs> โดนเพื่อนชนไปนิดหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวผมซุ่มครับ ปกติผมไม่ค่อยเล่น Tank Destroyer เท่าไหร่นะเฮ้ยนั่นไง บูลด็อก เฮ้ยตรงนั้นมี IKV ครับ IKV โอ้ยยิงได้ นึกว่าจะรอดเหรอเพื่อน โอ้โหโดน สวยละ สวยละอุ้ยโดน spot ด้วยครับแต่ว่าผมอยู่หลังหินเอาคันนี้ก่อน โถ่มัน ยูเทิร์นหลบซะงั้น อ้าวโดนแล้วครับคอมเวลยิง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ๋อเขามี SPG คันเดียวนะครับ เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาชนนะอย่ามาชน ทำไม OI ถึงมาอยู่ตรงเฮ้ย เฮ้ยเล่นบ้าอะไรเนี่ย โอ้ยบ้าเฮ้ยเฮ้ยทีบ9ครับ ทีบ9ครับ ยิงไม่ได้ครับ แต่รอซุ่มครับเดี๋ยวมันก็ออกมาครับโอ้เฮลแคทนี่บ้าเอ้ยคือผมไม่โดน spot นะเว้ยทำไมผมโดนยิงวะ เอ้ย อะไรเนี่ยไอ้ ใจเย็น ใจเย็นนะเฮ้ยนั่น คีบ9ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ นั่นครับ Hellcat โอเค โอเค report ครับ unsportsman ครับไม่มีน้ำใจนักกีฬานะครับ OI ฮะเอาไปกิน จริงๆถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ ผมยิงทิ้งแล้วผมด่าด้วยนะKV2 ยิงไม่ได้ OI คันนี้เล่นแย่ครับ เล่นไม่ใช่เล่นแย่เล่นทุเรศครับปกติผมไม่ถ้าคนติดตามผมมาจะเห็นว่าผมไม่ค่อยหัวร้อนกับอะไรเท่าไหร่นะ แต่นี่คือ ไม่อยากพูดนะครับว่าความสำคัญของเขากับผมเนี่ยมันต่างกันอะ ลองเทียบ OI กับ RHM ดิจริงๆผมก็ไม่อยากพูดแหละทุกคนก็สำคัญหมดนะครับแต่ว่าเขาเล่นแบบเนี้ย นะก็เลยพูดซะหน่อยนะครับว่าความสำคัญของผมกับเขามันต่างกันถ้าผมตายกับเขาตายเนี่ยคือผลกระทบต่อทีมอะไรมันจะมากกว่ากันล่ะ ผมยิงดอกละ490ครับผมเจาะเกาะเยอะกว่านะครับ OI อาจจะยิงแรงก็จริงฮะกระสุน HE แต่ถ้าเจอรถเกาะหนาๆเขาก็ยิงเข้าไหมล่ะ ไม่อยากพูดเลยวะ พอฮะพอฮะเขตปอดความหัวร้อนนะครับช่องผม แต่วันคลิปนี้ไม่ไหววะ โอเคออกมาให้ยิงหน่อยเฮ้ย เฮ้ย โหไม่โดน IS6 แต่เรายังไม่โดนสปอตนะครับอยู่ตรงนี้เนี่ย ซ่อนตัวดีมากโอเครอโหลดแป๊บ เข้าหน้าไปดิ IS3 ที่ผมชอบปืนยาวเพราะกระสุนมันลอยไปไวนะครับแล้วเจาะเกราะมันเยอะครับเจาะเกราะเหมือน tier พวกรถถังหนัก tier 10เลยนะตายฮะบอกเลยโอเคโหทีมเราตายรัวๆเลยวะ เมื่อกี้กำลังดูได้เปรียบนะตอนนี้น่าจะโอ้โหตายไป3ครับแต่ตรงนี้ Defender เหรอโอเคครับยังได้ครับโดน low plate พอดีฮะ เขายังไม่เห็นนะครับ อ้าวหันข้างด้วย โดนไปฮะ ยังไม่เห็นนะครับ ตายไปเถอะจ้าโอเค ตรงนี้เป็นจุดที่ซุ่มโหดมากนะครับ คือต้นไม้ต้นหญ้ามันเยอะทำให้เราพรางตัวได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นรถถังประเภทไหนก็ตามนะครับจะเป็นรถถังหนักรถถังอะไรก็ตามอยู่ตรงนี้ได้เปรียบมากเฮ้ยบูลด็อกครับเฮ้ย what ถ้าโดนเมื่อกี้ก็ตายไปแล้วอ่ะสวยละ สวยละ แต่เขาไม่ขยับว่ะ เฮ้ยไม่ขยับแบบนี้ โอเคครับ ได้อยู่ได้อยู่ blind shot โดนอยู่ทีมศัตรูเหลือ4คันครับคันที่น่าเป็นห่วงน่าจะเป็น IS-6 ตรงนี้แหละ ถ้าจัด IS-6 ตรงนี้ได้ AMX เฮ้ย AMX AMX ไม่น่าเลยวะเข้าไปทำไมวะ เอ๊ะ โอ้โหตายครับ โอ้โห KV4 โอ้เข้าครับ ผมไม่รู้ว่าผมยิงโดนตรงไหนนะ ผมพยายามจะยิง lower plate นะครับแต่มันไกลโอเคถอยก่อน กดปืนไม่ลงครับ คือรถมันเตี้ยนะแต่ว่ากดปืนนี่แย่ครับ เฮ้ยเขาเห็นวะ อุ้ย บ้าช่องมองผู้การตรงนั้นไม่ใช่จุดอ่อนเหรอ มันอันใหญ่มากเลยไม่ใช่ช่องมองผู้การป้อมปืนเฮ้ย SPG ลงครับ โดน SPG เรายัดหน้าไปครับโอ้โห SPG ไอ้ทำได้ดีแล้วเพื่อนเดี๋ยวเราสานต่อเอง กดปืนไม่ลงครับผมพยายามจะโอเคหันข้างด้วย โอเคถอยครับ โอเคเห็นอยู่นะผมนึกว่าเขาจะไม่เห็นผมนะครับ ยิง ไม่กล้าวะ ถอยดีกว่าถอยดีกว่าเขาน่าจะไม่เห็นผมแล้วนะตอนนี้มีคนแคปด้วยครับตอนนี้ ไม่เป็นไรฮะอยากแคปก็แคปไปครับ เอาเลิกแคปด้วยจะคิวอสินะจัดมาครับ ผมพร้อมเจอทุกคนนะตอนนี้ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับคิวไป4คันครับฟินแล้วครับฟินแล้วตอนนี้ จะ KV4 IS6 อะไรก็มาครับ บอกเลยหนึ่งนัดโอ้นี่ไง IS6 หันข้างด้วยโดนไปไม่ค่ะ โอ้โหโดนเกราะโดนเกราะด้านข้างแน่เลย สวยละตายแน่อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน นายคิดผิดแล้วเพื่อนไม่ตายวะ สวยละ ตายแง้ม หรือว่าเฮ้ยอาจจะได้อีกหนึ่งนัดขอหนึ่งนัดGG GG ครับ GG ฮะ ขอดูสรุปผลหน่อยละกันนะครับ โอเคครับได้ High Caliber ครับแน่นอนครับยิงไปขนาดนี้นะแต่ได้ที่2เหรอ What แพ้นัทชอน จริงอะโอ้โห แต่ได้เหรียญระดับ2เขาก็ถือว่าใช้ได้ฮะ เอาละฮะ มาต่อกันเลยครับกับ Mr.B นะครับ ตานี้ไม่ได้ top tier นะครับเจอ tier 9แต่ไม่เป็นไรครับ ปืนกระบอกนี้ไว้ใจในเรื่องเจาะเกราะได้นะครับเจาะเกราะ246เนี่ย ถือว่าเป็น เจาะเกราะของ tier 10เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราเจอได้หมดนะยัน tier 10นะครับสำหรับท่านที่สงสัยว่าทำไมผมถึงไม่ใช้ปืนแบบ15เซนติเมตรนะเพราะว่าผม ไม่ค่อยชอบวิธีโค้งของมันนะครับวิธีโค้งคือมันยิงไปแล้วมันเหมือนย้อยๆอ่ะนะครับและกระสุนมันพุ่งช้านะครับมันกะค่อนข้างยากในระยะไกลนะครับ คือรถคันนี้ควรจะ snipe ไงมันเป็นรถที่ไม่มีเกราะนะครับควรจะ sniping ระยะไกลนะครับใช้ไอ้ปืนกระบอกนั้นนะคุมยากมากครับ หรือผมฝีมือไม่ถึงก็ไม่รู้นะผมก็เลยชอบใช้ปืนสั้นมากกว่าเฮ้ย เซนจูเรียน อ้าวโดนหินนะครับ ผมว่าปืนสั้นมันคุมง่ายครับสำหรับ ผู้เล่นแบบที่ไม่เก่งแบบผมนะ ถ้าใครเก่งๆแล้วยิงแบบยิงดักดีๆอ่ะก็ไปลองเล่นปืนยาวดูได้ครับได้ damage แน่นอนฮะ700กว่านะครับ เฮ้ย มุมน้อยมากเฮ้ย โดนไปฮะนี่ครับเต็มหน้าครับ427นะครับ มันโดนป้อมปืนไง damage ก็เลยถูกหักไปเยอะมากนะครับ คือ damage ปืนเนี้ยมัน490นะครับ เฮ้ยเหมือนจะมีคนวิ่งลงมา นี่ไง MXCDC ครับ สวยละเพื่อนเรา ถอยก่อนครับโดน spot ครับเดี๋ยว SPG ลงฮะนู่นเฮ้ย MXCDC โอเค ช่วยเพื่อนได้ละ ถือว่าช่วยเพื่อนได้ครับ T54 ยังไม่ตายครับเฮ้ย หลบไปก่อน นั่นแหละครับ What โหลดแป๊บนึง ดันไปฉลับ upper plate ครับ โอเค ความแม่นยำของปืนนี้ก็ใช้ได้อยู่นะเดี๋ยวผมเปลี่ยน ที่อยู่ก่อน เดี๋ยวเขาจับทางได้แล้วนะครับว่าผมอยู่ตรงนี้ มาเยอะเลยครับ Leopard PTA Tiger 2 Skoda โว้โว้ข้างบนนั่น เดี๋ยวลบก่อนลบก่อน เราจะออกไปตรงนี้ได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยมาวะมาวะดีโอครับนี่อ่ะเต็มหน้าไปดิ โอ้สโกด้า ที่28เรามีที่28ยืนค้ำอยู่นะฮะ งั้นเรา ดูลายนี้แล้วกัน ไอ้รถคันนั้นมันยิงได้ไหมวะเนี่ยเฮ้ยเหมือนจะได้เหมือนจะได้ ไม่ได้ครับ เฮ้ยนั่นออกมาอีกแล้วเฮ้ยยิงได้ครับเข้าหน้าไปดิ503นะครับ รถเกราะบางๆก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่ตอนนี้ทีมเราตายหมดแล้วสวยแล้ว ไทเกอร์ออกมาปะล่ะ อ้าวโอ้โหรถมันเตี้ยฮะ อู้โดเข้าด้วย ไม่แน่ใจว่าผมยิงโดนตรงไหนนะครับแต่ว่าเข้าครับเดี๋ยวถอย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  เฮ้ยแลกปะล่ะ เขายิงผมนัดเดียวไม่ตายนะครับ แต่ผมกลัวยิงไม่เข้าไง แลกก็ได้ โอเคมีอะไรจะเสียเหมือนกันฮะ เหลือ Leopard PTA นะครับกับ สโกด้าตายไปแล้วโอเค พอมีหวังฮะ Leopard PTA อยู่ไหนวะนี่ไง โอ้โหขึ้นมาด้วยครับโอเคฮะอย่างนั้น ผมคงต้องตายแต่ขอนัดหนึ่งครับมา แค่นั้นแหละ โอเคครับแพ้อีกแล้วแต่ว่าได้เดียดระดับ2นะครับกับ High Caliber อีกแล้วครับ ที่1ครับตานี้ GG ฮะเดี๋ยวไปเจอกันตาหน้าครับผม โอเคครับผมเรายังคงอยู่กับ Mr.B นะครับตานี้นี่เนี่ยเจอกับ tier 9นะครับ แต่ด่านโล่งๆแบบนี้ก็โอเคนะ สำหรับด่านนี้เป็นยึด ฐานกลางนะครับผมก็ไม่ค่อยได้เล่นTank Destroyer เท่าไหร่นะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าควรจะซุ่มตรงไหนดีนะ เฮ้ย เหมือนว่าไปซุ่มกับพวกนี้จะยิงได้นะครับ อาจจะเดี๋ยวลองไปดูฮะ ตามคนมีประสบการณ์ไปฮะขออยู่ด้วยคนนะครับโอเคครับมองเหมือนจะเห็นนะ แต่ต้องหาจังหวะดีๆครับ มาหน่อยมาหน่อยใครก็ได้มาให้ยิงหน่อย นั่นครับ IS โอ้โหวืด เฮ้ยแบบนี้ต้อง what ไม่โดน ถอยมา เอ้าไม่โดน โอ้โห ขอเหอะ สักนัดหนึ่ง ตรงนั้นก็ไม่ได้ตรงนี้ก็ไม่ได้ยิงไม่โดนเลยครับ ชีวิตมันเศร้าขอน้ำซาวข้าวแก้วครับเฮ้ย ที32ในที่สุด เราก็จะได้ยิงแบบเน้นๆขอ damage ผมยิงไป100 กว่านัดแล้ว วัด <laughs> โดนล้อ ศูนย์ damage อยู่เลยแต่ผมอุ๊ยเหมือนเขาเห็นเราหรือเปล่า ไม่น่าจะเห็นนะ โดนเย้นัดแรก <laughs> เฮ้ยสกอร์เปียนจี เดี๋ยวหายหมดนั่นไง เฮ้ยได้นะ โอเค เย่ พันกว่าแล้วครับโอเคฮะ โหผมยิงมาเยอะมากเพิ่งจะมาโดนนี่แหละ ขอนะขอนะเอาโดนพื้น เอาสกอร์เปียนก็ได้วะ สกอร์เปียนจะตายครับ สวยละเอาหายหมดเฮ้ยนี่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่เอาไปโอเค หนึ่งคันฮะ โอ้ P34 ครับ มาแบบนี้ก็โดนสิครับ เข้าไปฮะ นิ่งๆแบบนั้นละเพื่อน อย่าขยับอย่าขยับ ขยับไปก็ไม่ช่วยฮะ ไม่มีที่ซ่อนแล้ว โอ้โหล้อครับไม่เป็นไร เรายึดล้อไปแล้ว เพื่อนสอยมัน สอยครับ เอาไม่มีใครสอยเลยอ่ะ สอยเองก็ได้วะ เอาหายเฮ้ยกลับมาแล้ว หายแล้วกลับมาอย่างไวฮะ ขออีกหนึ่งโอเคไฟลวกโอ้โหไม่ตาย ดับออโต้ครับโอ้โหเหลือเลือดแค่นั้นไว้ทำไมวะไม่เป็นไร ปะ โอเค yes ตอนแรกนี้ยิงวืดนะครับตลอดเลยฮะตอนนี้ ฆ่าไป2ฮะเฮ้ยสกอร์เปียนอีกคันนึง จะได้ไหม พี่ขอละกันโอเคครับ <laughs> มาเอาดีช่วงท้ายเกมฮะ ตรงนี้ครับ Pershing ฮะ เขาอยู่ในน้ำนะครับ เอายิงแล้วด้วย แบบนี้ล็อกครับ เข้าหัวไปฮะ เฮ้ยโอ้โหโอเคไม่เป็นไร ทำไป 3,000 damage แล้วนะครับแต่ถ้าเทียบกับจำนวนกระสุนที่ผมยิงไปเนี่ย <laughs> มันควรจะได้เยอะกว่านี้นะ โอเคเหลือ SPG คันเดียวครับโอเคครับเหมือนเพื่อนเราจะเจอแล้วนะ GG ครับผมเดี๋ยวไปดูสรุปผลหน่อยละกันนะ ก็ได้เหรียญระดับ2นะครับโอ้โหได้ที่3ครับแต่ผมถือว่าโอเคนะตานี้นะครับเดี๋ยวเจอกันตาหน้าครับผม เอาละครับป่ะ ตอนนี้เราได้เป็น top tier ครับใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ นี่ครับจะเห็นว่าความเร็วของเจ้า Mr.B คันนี้เนี่ย ค่อนข้างช้านะ สำหรับรถคันเล็กๆแบบนี้นะครับมันอาจจะคันเล็กมั้งมันก็เลยไม่ได้ใส่เครื่องยนต์ใหญ่ๆมานะมันก็เลยวิ่งช้า เพื่อนเริ่มบวกกันแล้วครับ เป็นยึดฐานกลางด้วยนะครับ แสดงว่าเราอาจจะได้ซุ่ม สำหรับจุดนี้นะครับ ผมมาตลอดเลยถ้าผมไม่ได้เล่นเป็นรถถังหนักนะ มาดูซิว่า Heavy Tank Number 6 เอายิงได้ครับ โอ้ไม่ตายว่ะ ไม่เต็ม damage ครับ ถ้าเต็ม damage ก็ตายไปแล้วนะ อ้าว what <laughs> ชาลอตเทียตายแล้วครับ สวยละ ผมว่าเขาน่าจะเห็นผมอยู่ ผมรอสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับ ป่ะ เอาได้ครับ หายจ้ะ เต็มเลยครับ รถถังหนักลายนี้ what สวยละ ต้องไปรีบช่วยเพื่อนแล้วครับตอนนี้ ซุ่มตรงนี้แล้วกัน ทีมเราเสียเปรียบอยู่นะตอนนี้ เฮ้ย PK ออกมาแน่นอน เอาใครไปยิงให้มันหยุดวะ โอ้โห เพื่อนเราตายรัวๆVK ครับ โอเค เต็ม damage ครับ 491 ครับ เกินมา1เฮ้ย Heavy Tank Number 6 แย่ครับตอนนี้ น่าจะ ทีมเราตายไปเยอะมากครับ เฮ้ย ตรงนั้นได้ เฮ้ย โอเค รถพรีเมียมฝรั่งเศสนะครับ ไทเกอร์ จริงๆ ไทเกอร์เนี่ย เรานัดเดียวเราได้เลยนะ โอเค มี KV85 อยู่ข้างหลังครับ อุ้ย ใครเห็น เดี๋ยวผมไปยิงไทเกอร์ก่อนแล้วกัน น่าจะเป็นตัวสำคัญนะครับ KV85 ช่างมัน ว้าว อุ้ยแย่แล้วข้างหลังก็มา เอาข้างหน้าก่อน เอาโอเค แล้วก็วิ่งครับ โอ้ย เราโดนอ้อมหลังแต่ว่า อย่านะ อย่ายิง ทำไมเขาไม่ยิง อ้อยิงจนได้โอ้โหเหลือ สวยละเหลือเลือดแค่นั้นไม่ทำไมวะ เฮ้ย ขอก่อน เขาโหลดนานมาก แต่ว่า เอ้ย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 ข้างหลัง เอ้ย โอเค ผมถอยหลบทันฮะ แต่ข้างหน้านู้น25 25อย่าบัง โอ้โห ไม่โดน เวรกรรม เดี๋ยวก่อน ขอก่อนนัดนึง GG ครับ <laughs> ได้ Top Gun แต่แพ้ครับ วันนี้แพ้รัวๆเลยวะกับ RHM นะ โอ้โห แต่ก็ถือว่าโอเคครับ ได้ Top Gun ครับ ไม่เคยได้เลยนะกับ RHM นะครับ ได้เหรียญระดับ 2 ด้วย แล้วก็น่าจะที่ 1 ครับ GG ครับผม โอเคครับผมสำหรับการเล่น Real Metal Basic Waffle Tracker ในวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอหยุดลงเพียงเท่านี้ละกันนะครับ ถ้าเล่นไม่ดีนะ รู้สึกตาวันนี้จะแพ้เยอะมากนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยละกันเนาะคือจริงๆ รถคันนี้ผมไม่ได้เล่นมานานมากนะครับ จริงๆผมคิดว่าจะไม่เล่นมันอีกแล้วนะ เพราะว่า tier 10มันเปลี่ยนไปไง เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็น Waffle Tracker Up E100 นะครับ ซึ่งเป็นรถ autoload ที่ผมอยากเล่นมาก แต่ตอนนี้คือเขาเอาออกไปแล้ว ผมก็เลย ไม่มีอารมณ์จะเล่นสายนี้แล้วอ่ะก็เลย ดองมันไว้เฉยๆนะครับแต่เมื่อมีคนขอมาก็เลยจัดให้สักดูสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับก็อาจจะเล่นได้ไม่ดีเท่าไหร่นะโอเคครับขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชมคลิป World of Tanks ของผมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ โอเคฮะเดี๋ยวมาติดตามกันได้ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้บารอนี่ขอตัวลาไปก่อนครับบายฮะ